ฟุ่มเฟือยได้แต่ต้องไม่เกินกำลังตัวเอง ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองชอบ จะกินดี อยู่ดี แต่งตัวสวย ไม่มีใครว่าเลยนะ แต่ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราไหวแค่ไหน บางคนฟุ่มเฟือยเพื่อเติมเต็มใจ บางคนฟุ่มเฟือยเพื่อให้คนอื่นมองว่าดูดี สุดท้ายเหนื่อยทั้งใจ หนักทั้งหนี้ ของแพงไม่ใช่ปัญหา แต่ใช้เกินตัวคือปัญหาจริงๆ ถ้าแค่ซื้อของแล้วต้องเครียดตอนสิ้นเดือน ถ้าแค่กินหรูแต่ต้องหยิบเงินก้อนสุดท้าย แบบนั้นเรียกว่าแลกความสุขด้วยความทุกข์ ชีวิตที่ดีไม่ต้องหรูหรา แต่ต้องสบายใจและไม่ฝืน เราไม่จำเป็นต้องทันใคร แค่ค่อยเป็นค่อยไปตามจังหวะของตัวเอง ใช้เท่าที่มี เก็บเท่าที่ไหว พอวันข้างหน้าไม่แน่นอน เราจะไม่ล้มแรง ฟุ่มเฟือยได้ถ้ามีเหลือ แต่ถ้าแค่พอประคองชีวิตได้ ก็อย่าเร่งให้มันพังเอง คุณอาจไม่ได้หรูหรา แต่ถ้ามีความสุขในแบบของคุณเอง นั่นแหละเพียงพอแล้ว